ครับ สวัสดีครับ มาเบิ่ง บ่ได้เจอกันเถิงแล้วครับ พอดีบ่ค่อยว่างครับ มื้อนี้พามาเบิ่งต้นอันนี้ครับ ผมตอนไว้ คือเวลาเราสิบ่ต้อง ต้นมันสูงนะครับ อันนี้ต้นเศรษฐีวินสันนะครับ อันนี้ผมก็เบิ่งมาจาก YouTube คือกันนะครับ ช่องเพิ่นเฮ็ดไอ้ต้นไม้ประดับ ผมก็เลยลองเบิ่งครับ พอดีของผมมันมีอยู่ ลองเบิ่งซื่อดอกครับ แต่ก็ได้ผลของเพิ่นได้ แต่ว่าผมยังบ่ทันตัดครับ รอถ่ายฮากมันหลายกว่านี้จักหน่อยครับ ก็เลยจะค่อยๆตัด เพิ่นว่ามันต้นจั่งสิบ่ซ้ำ มันจั่งสิบ่เหี่ยว บ่ต้องถ่า มันบ่ต้องตัดไป แบบง่ายๆ คือพอต้นมันสูง เราตัดหม่องนี้เลย ตัดให้ต่ำจักหน่อย เนี่ย แต่ว่าผมเฮ็ดต่ำจักหน่อยอยู่ดอก แล้วก็ปลูก คือจั่งเราหลอกมันเข้ากระถางซื่อๆครับ หลอกมันออกฮาก ยามมาตัดยังบ่ซ้ำ เพราะมันฮากมันออกแล้ว นี่ก็มาบอกเทคนิคดีๆ เพราะผมได้ทดลองเบิ่งแล้วว่ามันสิได้ผลบ่ได้ผล ได้ผลแน่นี่ครับ ฮากออกเต็มเลย คันฮากหลายปานนี้บ่มีเหี่ยวแน่นอนครับ เพราะว่าเราแยกไปแล้วมัน บางเทื่อใบมันสิเหี่ยวเด้ ใบใหญ่เลยครับ ใบมันเหี่ยว เพราะบางคนมันแยกไปแล้วใบมันเหี่ยว สิเหี่ยวลง ผมบ่ได้ตัดใบเหี่ยวมันออก ผมสิปล่อยมันไปจั่งซี้แหละครับ มันถืกแดด แดดกินมัน อันนี้บ่แม่นว่าผมเปรียบปลูกใส่ข้างกระถางนะ ผมตั้งใจปลูก เพื่อว่าหน้ามันออกหน่อ อันนี้มันออกก็ตามที่ผมว่า อันนี้คืออีกเทคนิคหนึ่ง คือผมปลูกเอียง ผมได้มาแล้วมันมีต้นมันตรงอยู่ แต่ว่าผมปลูกเอียงให้มันขึ้นใหม่ เพื่อมันออกหน่อ เอาได้อีกต้นหนึ่ง นี่นะครับ มื้อนี้ก็มาบอกเทคนิค บ่แม่นของผมเองดอก ผมก็เบิ่งมาจาก YouTube จากอาจารย์มาหลายๆท่านนะ อันนี้เพิ่นว่าเฮ็ดแบบซี้มันจั่งสิบ่ซ้ำ จั่งสิบ่เหี่ยว สละ นะครับ ครับ เนี่ยนะผมบ่ค่อยได้ลงเท่าไหร่หมด เดือนละคลิปสองคลิป ก็ขออภัยด้วยครับ ท่านที่ผู้ติดตามอยู่ นี่ผมมาบอกเทคนิคดีๆครับ นี่ผมได้ทดลองให้เบิ่งแล้ว น่าสิได้ผล 95% ครับเหลืออย่างเดียวคือตัด ครับ มื้อนี้ก็ สวัสดีครับ